สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ พบกับผมตั้มวิชยาจารุจินดาอีกเช่นเคย และแน่นอนครับวันนี้พี่เปิ้ลจารุณีพร้อมแขกรับเชิญนะครับ มีเรื่องราวเด็ดๆมาฝากกันอีกแล้ว จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพกับคุณตั้มวิชยาจารุจินดา จารุณีและแขกรับเชิญคนสำคัญของเราในทุกๆ ครั้งนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรามาด้วยเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแพ้ยาปฏิชีวนะถึงขั้นรุนแรงนะคะ เพราะผิวลอกจนเป็นไหม้นะคะ เรามาพบกับเธอเลยดีกว่านะคะ คุณสิภาพัฒน์เนตรนาราสวัสดิ์หรือคุณตุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
คุณ ค่ะ จากรายงานเราเนี่ยนะคะ บอกให้ฟังว่า
แพ้ยา
เราแพ้ยาอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนะคะ
เออตอนแรกก็เป็นหวัดอะค่ะเป็นหวัดก็เลยพาไปก็เลยไปไปหาหมอค่ะ พอไปหาหมอหมอก็จ่ายยากลุ่มเพนิซิลลินแล้วก็ยาแก้หวัดมาให้ทาน
ค่ะ
พอทานมื้อแรกเข้าไปก็มีอาการผื่นแดงตามลำตัวค่ะ พอหลังจากนั้นก็เลยไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร
กี่วันคะในช่วงที่แพ้ตอนแรกเนี่ย
ทานไปหนึ่งมื้อค่ะก็เริ่มมี
หนึ่งมื้อก็มีเม็ดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตกใจรีบไปหาหมอเลยแต่หมอก็ตรวจแล้วก็บอกไม่เป็นไร
ค่ะ ก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็ให้ยามาอีกหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งมื้ออะค่ะ
ไม่เป็นไร แล้วจากนั้นอาการเป็นไงคะ
ก็มีผื่นขึ้นตามลำตัวเหมือนเดิมแล้วก็ในช่องปากเนี่ยจะมีเลือดออกพองไปหมดเลยอะค่ะญาติก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาล
มันมันมันเห็นชัดขนาดนั้นเลย
ใช่
แล้วก็รู้สึกแย่ไม่สบายตัว
แย่ค่ะ
เลยค่ะ เป็นตุ่มๆมีเลือดออก
มีเลือดออกในปากค่ะ
พอไปถึงมือหมอแล้ว คุณหมอตรวจแล้ว
หมอก็บอกว่าถ้ามาช้าอีกหนึ่งชั่วโมง ตาจะบอดทันทีเพราะว่าตาดำเนี่ยเป็นสีขาวแล้วค่ะ
อ้าว แสดงว่าก่อนที่เราจะไปมีอาการทางตาด้วยสิคะ
ค่ะ
ตาพร่า
ตามองไม่เห็นนะคะเพราะว่าตาดำเนี่ยจะเป็นสีขาวไปเลยอะค่ะ
อ๋อ ญาติญาติถึงได้พา
ค่ะรีบพาส่งโรงพยาบาลค่ะ
อุ้ยแต่แล้วน่าตกใจแล้วแล้วแล้วจากนั้นคุณหมอใช้วิธีรักษายังไงคะ
อืม หมอก็ รักษาโดยการให้น้ำเกลือไล่ออกมาแล้วก็ตามวิธีการรักษาของแพทย์อะค่ะ หลังจากนั้นสิบสี่วันก็ออกจากโรงพยาบาลกลับมารักษาตัวที่บ้าน
สิบสี่วัน
ค่ะ
ออกมารักษาตัวที่บ้าน
แต่ก็ตามตัวก็ยังมีแผลเป็นเป็นรอยด่างดำเหมือนไฟไหม้ไฟไหม้ทั้งตัวเลยอะค่ะ
ที่ในรูปนี้ใช่ไหมคะ
มีค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี้นี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทั้งตัวเลยค่ะ
ทั้งตัวเลย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นอาการของพอง
พองหมดแล้วก็
พองด้วยไหม้ด้วย
ค่ะ
นะคะ ลอกทั้งตัวเลย
ค่ะ
ตาลืมไม่ขึ้นเลยนี่ตาปิดแล้วด้วยนะคะ
ตาเป็นสีขาวหมดเลยอะค่ะ
แล้วแล้วพอจากนั้นที่ตัวเป็นจุดๆลายๆกลับมารักษาที่บ้านแล้ว
ก็
แล้วแล้วเราทุกข์ใจไหมคะ ความรู้สึกของเราที่
ก็ทำใจแล้วอะค่ะ คิดว่าไม่หายแน่คงจะเป็นตลอดทั้งชีวิตอะค่ะ
เราคิดว่าจากบาดแผลที่เป็นนี่ถึงขั้นด่างเลยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าแผลจะแห้งแล้วอะไรแล้วก็ด่าง
ค่ะ ค่ะ ทั้งหน้าทั้งลำตัวหมดเลยอะ
อุ้ยแต่แล้วยังไงอะคะ ถึงได้แบบว่ามันกลับมาเป็นปิ๊งปิ๊งสวยๆดีๆ
จนกระทั่ง
อย่างนี้ได้ค่ะ
จนกระทั่งไปเจอกับผู้ใหญ่ที่รู้จักกันนะคะ ที่รู้จักเขาก็ชักชวนให้มาสัมมนากับไทยธรรมอะค่ะ ทีนี้ด้วยความที่เกรงใจก็เลยตอบตกลงไป
อืม
หลังจากนั้นฟังผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยให้เมล็ดองุ่นนะคะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นทำให้ผิวพรรณสดใสแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจลองซื้อมารับประทาน
พอไปฟังแล้วเนี่ยเขาพูดถึงสรรพคุณของเมล็ดองุ่น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็ยังบำบัดรักษาโรคอาการของโรคอื่นๆได้อีกก็เลยสนใจก็เลยซื้อมารับประทานนะคะ
นั่น ถึงขั้นเป็นสารสกัดเรียกว่า
ช่วยได้หมด
ช่วยได้หมดเป็นความมหัศจรรย์เลยนะคะ เพราะว่าลองช่วยเรื่องเลือดได้ดี
ค่ะ
ช่วยหลอดเลือดได้ดี อะไรอะไรหลายอย่างมันดีขึ้นหมดแล้วตัดสินใจลองทาน
ค่ะ ค่ะ ลองทานค่ะ
ลองทานแล้วผลเป็นไงคะ
หลังจากทานไปได้สองสัปดาห์ก็เริ่มมีคนทักอะค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมหน้าใสขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ผิวที่เป็นแผลเป็นรอยด่างๆอะค่ะ ก็ค่อยๆจางลงจางลง พอหลังจากประมาณสองเดือนนะคะ
อืม
ผิวก็แบบแทบมองไม่เห็น พอมองไม่เห็นรอยด่างเลยอะค่ะ
เพียงสองเดือน
ค่ะ
เพียงสองเดือนนะคะ ไม่ได้บอกกับตัวเองนะคะ มีคนทัก บอกเอ๊ะทำไมหน้าดีขึ้น ผิวเผลอแบบจากที่เป็นลายลายพองๆ
ค่ะ
ด่างๆ
ค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
ดูภาพ อันนี้คือสองเดือน after ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ค่ะจากภาพที่เราเห็นเปรียบเทียบจากแรกเลยค่ะ ออกมาจากโรงพยาบาล เมื่อได้ใช้สารสกัดเมล็ดองุ่นเพียงสองเดือนแล้วแล้วจากนั้นคุณตุลบอกกับตัวเองยังไงคะ
สองเดือน ก็ ก็ดีใจอะค่ะ พอดีคุณแม่ป่วยเป็นเบาหวาน
ค่ะ
เป็นมาประมาณสามสิบปี
อ๋อ คุณแม่เป็นเบาหวานค่ะ
ค่ะ ซึ่งน้ำตาลสูงมาตลอดก็ทานยาควบคุมตลอดแต่น้ำตาลก็ขึ้นสูง
สามสิบปี ค่ะ
ก็เลยลองให้คุณแม่รับประทาน ปรากฏว่าเดือนหนึ่งไปตรวจเลือด ผลน้ำตาลในเลือดก็ลดลง ก็เลยทานเรื่อยๆ ก็ตอนหลังก็ลดลงเป็นปกติอะค่ะ
ให้คุณแม่ทานกี่ตัวคะ
ค่ะ
หรือแค่เพียงสารสกัดเมล็ดองุ่น
แค่เพียงเมล็ดองุ่นค่ะ
โอ้ เพียงหนึ่งเดือนไปตรวจนี่เห็นผลเลย
ค่ะ เห็นค่ะ
น้ำตาลลดจาก
จากประมาณสามร้อยกว่าค่ะ เหลือประมาณร้อยกว่า ร้อยยี่สิบ
รักษามา สามสิบ ปีก็ยังเป็น สามร้อย กว่า
ค่ะ
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในระยะที่ยังสูงอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอทานสารสกัดเมล็ดองุ่นไปเดือนเดียว
ค่ะ ลดลงเหลือประมาณร้อยยี่สิบ
โอ้ยดีใจกันทั้งบ้านสิ โอ้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะ ทั้งคุณตุ่นทั้งคุณแม่ที่ทำสุขภาพดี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 มากขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วเอ่อจากนั้นมาได้บอกต่อกับคนอื่นๆที่นอกเหนือไปจากคนในครอบครัวอีกไหมคะ
ก็บอกต่อกับคนที่รู้จักแล้วคนที่เรารักแล้วเราก็ห่วงใยค่ะพวกพี่น้องคนรอบข้างบอกให้เขาลองรับประทานคือลองรับประทานนะคะ
อืมเรียกว่าพอเราเห็นว่าใครใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วทีนี้เรามีของดีละ
ค่ะเพราะเราลองใช้ละเราใช้กับตัวเราแล้วแล้วก็ดี
เราเชื่อละ อืมอืมเราก็ห่วงใยเข้าไปจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยดีๆเนี่ยบอกเขาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็น
รายได้
รายได้โดยอัตโนมัติขึ้นมาแล้วรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ห้าหมื่นกว่า
นานหรือยังคะเนี่ย
เออมีรายได้สูงมาโดยตลอดอะค่ะ
โดยตลอดซึ่งอยู่อย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นจริงจังไม่ได้เป็นศูนย์ใหญ่อะไรกับเขาไม่ได้เราก็ค่อยๆบอกไปกับคนใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้แต่ละเป็นรายได้ที่ดีมากๆเลยอ่ะคุณตุ่นค่ะก็ดีใจด้วยนะคะทั้งคุณตุ่นทั้งคนในครอบครัวทั้งหมดเลยที่สุขภาพดีแล้วก็มีรายได้ทางรายการก็แบบฟังแล้วก็ปลื้มมีความสุขแล้วก็ยังอยากให้คุณตุ่น แบบให้เคล็ดลับตรงนี้กับคน ให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีรายได้เหมือนคุณตุ่นไปเยอะๆนะคะตรงนี้คุณตุ่นได้ทานอะไรบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็มี L-Carnitine
อืม
แล้วก็ออปทิวล่าเรื่องตาค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อมันมีผลมาจากยาจากการรักษาตรงนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะเป็นเออมันจะต้องสายตามันจะเพิ่มขึ้นทุกหกเดือนนะคะก็ต้องไปเปลี่ยนแว่นตลอดแล้วครั้งหลังสุดสายตาก็แบบมองไปมันจะเป็นภาพซ้อนนะคะ
อ๋อ
แล้วมันจะมองเห็นแต่แค่ตรงหน้าเท่านั้น
อ๋อตรงนี้แต่แล้วน่ามันเป็นภาระมากแล้วเป็นหน้าวิตกกังวลเพราะเราไม่รู้จะเป็นอะไรมากไปกว่านี้อีกหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วคุณตุ่นทำยังไง
ก็ลองทานออปทิวล่าค่ะ
เอ่อตัวสารอาหารช่วยบำรุงสายตาเนี่ยนะคะแล้วแล้วได้ผลยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ทานไปได้ประมาณสิบนาทีก็มีมีความรู้สึกว่าแบบตามันเบาขึ้นนะคะ มันเริ่มมองเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นนะคะ
คุณตุ่นพูดไปเล่นน่ะสิบนาที
สิบนาทีจริงๆค่ะ
สิบนาทีรู้สึกสบายตาขึ้นเนี่ยคุณตุ่นนี่เราออกรายการอยู่นะออกทีวีอยู่มันเป็นเรื่องจริงๆเลย
ค่ะ
โอ้
ขับรถก็แบบตกหลุมอะไรนี่คือเราจะไม่มองไม่เห็นนะคะ
อ๋อตอนนี้ก็ดีขึ้น
เดี๋ยวนี้มองไกลๆสบายมาก
โอ้ยดีใจด้วยทุกๆเรื่องเลยอ่ะนะคะนี่จริงๆคงมีอีกหลายเรื่องนะคะ
ค่ะ มี
อย่างเช่นตัวตัว L-Carnitine คือตัวช่วยกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้น้ำหนักลง
ใช่ค่ะ
อุ้ยแต่แล้วเยอะแยะนะคะคือทานแล้วได้ผลไปหมดได้ผลดีไปหมดแล้วก็ จากความประทับใจตรงนี้แม้แต่ด้วยเรื่องเวลาของเราเนี่ยจากความประทับใจตรงนี้เนี่ยคุณตุลอยากจะบอกอะไรบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับทางด้านสุขภาพ เอ่อเรื่องน้ำหนักเรื่องสายตาเรื่องอะไรที่ประทับใจเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เชิญคุณตุลบอกกับคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพอะค่ะโดยการทานอาหารเสริม เรามาบำบัดดีกว่าเรารักษาในโรงพยาบาล
ค่ะนั่นเป็นความห่วงใยนะคะเพราะว่าตัวเองได้กับตัวเองแล้วได้กับครอบครัวด้วยแถมยังมีรายได้ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อนะคะทำให้ความสุขของครอบครัวก็มีมากขึ้นมากขึ้นตรงนี้คุณตุลก็ยังฝากความห่วงใยถึงทุกๆคนด้วยนะคะกับคุณผู้ชมที่อยากจะรู้เคล็ดลับ รายได้ทำยังไงมันถึงได้เดือนละเท่านี้ อยากจะรู้ว่าสุขภาพดีเนี่ยในเรื่องราวต่างๆ ที่ได้พูดคุยกันมาเนี่ยค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ กับเบอร์โทรศัพท์ที่มีอยู่ทางด้านล่างนี้คุณตุลบอกว่ายินดีนะคะ เราคุยกันหลังไมค์แล้วคุณตุลบอกว่า ถามได้ทุกเรื่องเลยยินดีให้คำปรึกษาตลอดนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ทั้งเรื่องรายได้ทั้งเรื่องสุขภาพ แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงอีกแล้วล่ะค่ะกำลังคุยสนุกสนุกเลยนะคะ ยังมีอีกตั้งหลายเรื่องวันหลังคงได้มีโอกาสเชิญคุณตุลมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ได้
ยังไงทางรายการ Healti Secret อาจารย์โลกสุขภาพต้องขอขอบคุณคุณสิภาพัฒน์เนตรนาราสวัสดิ์หรือคุณตุ่นมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยให้ประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ คุณตั้มวิชยาจารุจินดาจารุณีทีมงาน และ คุณตุ่นสิภาพัฒน์เนตรนาราสวัสดิ์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกับ Healti Secret ประจันโลกสุขภาพกับสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเรื่องราวดีๆจากพี่เปิ้ลจารุณีและแขกรับเชิญกันอีกเช่นเคยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้นะครับดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะฮะอย่าปล่อยให้ร่างกายต้องทรุดโทรมจนดูแลไม่ไหวนะครับถึงตอนนั้นเงินเก็บที่คุณนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไปก็มีสารคดีดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มหัศจรรย์เมล็ดองุ่น สารสกัด โอ พี ซี จากเมล็ดองุ่นและเปลือกสน ถูกค้นพบตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในประเทศฝรั่งเศส โดยมีข้อบ่งชี้ในการทำให้หลอดเลือดแข็งแรงและยืดหยุ่นดี ป้องกันเส้นเลือดแตก และนำมาใช้ในการรักษาอาการหลอดเลือดดำผิดปกติต่างๆ เช่น ริดสีดวง เส้นเลือดขอดเป็นต้นแต่ผลที่ทำให้สาร โอ พี ซี โด่งดังในวงการเครื่องสำอาง เป็นผลจากการรับประทาน โอ พี ซี เพื่อลดฝ้า รอยด่างดำ และทำให้กระจ่างลง เนื่องจากคุณสมบัติในการลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนัง ผลวิจัยทางการแพทย์ในปีคริสตศักราช สองพันสอง ที่ศูนย์วิจัยของโรงพยาบาลเสฉวนประเทศจีนโดยทำการทดสอบกับผู้ที่เป็นฝ้า สามสิบ คน ได้รับสาร โอ พี ซี วันละ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม เป็นเวลา สามสิบ วัน พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้ารับการทดลอง มีขนาดของฝ้าที่เล็กลง และฝ้ากระจ่างลงด้วย มีรายงานการวิจัยอีกมากมายที่สนับสนุนผลงานวิจัยนี้ ทำให้มีการนำสาร โอ พี ซี มาใช้ร่วมในการรักษาผู้ที่เป็นฝ้ามากขึ้น ด้วยขนาดรับประทานต่างๆกันตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน คุณสมบัติสำคัญอีกข้อหนึ่งของสาร โอ พี ซี คือ คุณสมบัติในการจับกับเส้นใยคอลลาเจน คุณสมบัติข้อนี้ทำให้สาร โอ พี ซี สามารถทำให้หลอดเลือดแข็งแรง และยืดหยุ่นขึ้น เนื่องจากผนังหลอดเลือดประกอบด้วยเส้นใยคอลลาเจนปริมาณมาก คุณสมบัติเดียวกันนี้ยังส่งผลให้สารสกัด โอ พี ซี มีคุณสมบัติในการพิทักษ์เส้นใยคอลลาเจน ไม่ให้เสื่อมสลาย เป็นการป้องกันริ้วรอยและความเหี่ยวย่นได้อีกด้วยการได้รับสารสกัด โอ พี ซี ในปริมาณ สี่ สิบถึงแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน นอกจากจะทำให้ฝ้าจาง ผิวขาวใสแล้ว ยังมีผลประโยชน์มหาศาลต่อร่างกายในด้านของสุขภาพ และการชะลอความเสื่อมของผิวพรรณอีกด้วย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Plus Lycopene สารสกัดเมล็ดองุ่น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า